สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ อ่าคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาประดิษฐ์ของใช้นะครับอันนี้เอ่อท่านผู้ชมเคยมีปัญหาเรื่องเอ่อรถน้ำมันหมดกลางทางไหมครับบางทีเราไป เอ่อไปเข้าไปในซอยลึกๆอะไรเงี้ยเราเราแบบน้ำมันหมด เราอย่างเช่นว่ามันมีมอไซค์ผ่านมาหนึ่งคันเนี่ยเราอยากจะขอดูดน้ำมันเขาใส่ของเรา เอ่อถ้าเราไม่มีอุปกรณ์สายดูดอะไรเงี้ยมันก็จะยากนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาประดิษฐ์อุปกรณ์ สามารถเติมน้ำมันรถเราได้ดูดจากรถเขาได้นะครับเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับอุปกรณ์ของเราก็มีอันนี้นะครับขวดน้ำอัดลม จะเอาขนาดเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ขนาดหนึ่งลิตร แล้วก็มีอันนี้นะครับสาย สายยางแล้วแต่เราจะเอาขนาดไหนก็ได้นะครับใหญ่กว่านี้ก็ได้หรือเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีกาวตาช้างนะครับ แล้วก็มีสว่านอ่าสำหรับคนที่มีมีสว่านก็ใช้มีดปลายแหลมได้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อ่าตรงนี้เราก็เจาะเจาะที่ฝานะครับ แล้วนะครับเราก็ได้ ตรงนี้มาแล้ว แล้วเอาพลาสติกออกก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ เอา เอานี่สายแหย่เข้าไปนะครับ อันนี้อ่ะ แหย่ยากหน่อยแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับเราไม่ต้องเอาเข้าไปลึกเกินนะครับเอาไปสักประมาณนี้ก็พอแล้วเราก็เอากาว กาวตาช้างหยอดนะครับ อ่าครับแล้วเดี๋ยวเรารอกาวแห้ง เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมปิดฝาเตรียมไว้เลย อ๋อสายนี้เราไม่ต้องยาวก็ได้นะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมไปวัดที่รถมาแล้วผมคิดว่าน่าจะเอาประมาณเท่านี้แต่ถ้าใครอยากยาวก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมตัดแค่นี้นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวกาวแห้งแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ อันนี้นะครับวิธีใช้งาน เราก็บีบบีบนี้ก่อนนะครับบีบให้แบนมากๆแล้วเราก็สายจุ่มลงไป นี่นะครับเนี่ย แล้วก็นี่นะครับเนี่ยน้ำมันก็จะดูดมานะครับ อ่าแล้วเราก็บีบไปอีกนะครับ นี่นะครับเนี่ย นี่ครับแล้วเรายังยังได้ไม่เยอะเราก็บีบไปอีกแล้วก็กระโดดอีกครับเนี่ย นี่นะครับ นี่ครับ เนี่ยถ้าเราต้องการเท่าไรเราก็บีบหลายๆทีนะครับ นี่ครับเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันก็จะมา พอทีนั้นเราก็บีบเองนะครับ นี่ครับได้ครึ่งลิตรละ อ่าสมมุติว่าเรา เราต้องการแค่นี้นะครับอ่า ต้องการแค่นี้นะครับสมมุติว่าเราไปดูดจากรถคนอื่นมา แล้วแล้วนี่ อันนี้สมมติว่าเรามาเติมรถเรานะครับวิธีเติม เราก็แย่ไปในถังนะครับเอาเรานี่เราก็ฟั่มขวดลงนะครับเนี่ย แล้วเราก็บีบลงไปนะครับ นี่ครับเนี่ยบีบแล้วพอทีถ้าขวดมันแบนเยอะ เราก็ ลงก่อนนะครับให้ลมให้ลมมันขึ้นมาก่อนอันนี้แล้วเราก็บีบใส่ต่อไปนะครับเนี่ย นี่ครับ แล้วเราก็ชักสายขึ้นมาก่อนเนี่ยให้ให้ลมมันเข้ามาก่อน แล้วก็บีบต่อไปเองนะครับ นี่ครับเนี่ยจะหมดละ ทำเหมือนอย่างนี้ครับเนี่ย อ่านี่นะครับหมดแล้ว นี่ครับ ก็เป็นอุปกรณ์ช่วยที่ ใช้ได้ทั้งดูดทั้งเติมนะครับ อ่าเนี่ยเราเราเรา เอามอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆมานะครับเอ่อไอ้กล่องยูบ็อกเนี่ยมันจะใหญ่นะครับเราก็เก็บไว้ใต้เบาะนะครับ แต่ว่าอันนี้รุ่นเก่านะครับเลยมันจะ อ่าเล็กหน่อย อ่าครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ